ก็ วันนี้จะชวนคุยในเรื่องของผมว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่ง มรณานุสติแต่อยู่ในหมวดของอนุสตินะครับ ย่อยมาจากอนุสติมาเจาะ จากหมวดอนุสติ10อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็ เป็น ธรรมที่มีชื่อว่ามรณานุสตินะครับ แน่นอนครับก่อนอื่นจะอาจจะยกคำในพระไตรปิฎกก่อนนะครับพระสูตรนี้อยู่ที่เล่มที่ประมาณ22นะครับ เล่มที่22ข้อที่19หน้าที่444นะครับก็คือว่า เป็น พระสูตรที่ พูดถึงเรื่องของมรณานุสติในวันนี้นะครับที่ยกมาก็คือว่า ภิกษุทั้งหลายนะครับมรณานุสติที่บุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากนะครับมีอานิสงส์มาก อย่างลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุดภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายยังเจริญมรณสติอยู่หรือไม่อันนี้เป็นคำถามที่ พระเจ้าท่านทรงถามเหล่าภิกษุนะครับ คำว่าอมตะเนี่ยอมตะ ในที่นี้เนี่ย ดูในจากอรรถกถาก็คือว่าอมตะก็คือพระนิพพานนะครับท่านหมายถึงอย่างลงสู่อมตะธรรมก็คือความหลุดพ้นความ เขาเรียกอะไรความสิ้นอาสวะกิเลสอย่างเงี้ยครับมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องเหล่านั้น ก็ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในการที่พระเจ้าทรงยกมรณานุสติขึ้นมายกย่องคล้ายๆกับรอบที่แล้วที่ ถ้าจำไม่ผิดยกกรณีของตัวเจริญอสุภะใช่ไหมครับ ที่ว่า ท่านยกมาแล้วก็ยกย่องอสุภะแล้วก็ เจริญอสุภะกันจนแบบเบื่อหน่ายแล้วก็ฆ่าตัวตายใช่ไหมก็เลยเป็นต้นมูลเหตุในการบัญญัติ วินัยปิฎก ปาราชิกใช่ไหมครับ อันนี้ก็ พอท่านถามใช่ไหมครับก็เลยเกิดเป็น คำตอบที่น่าสนใจของเหล่าบรรดาภิกษุเนี่ยครับ ก็ อันนี้ผมแยกมานะครับอันแรกเป็นเหมือนคำถามอันที่สองก็คือแต่ว่าอยู่ในพระสูตรเดียวกันมรณานุสติเหมือนกัน มรณสติสูตรเหมือนกันนะครับ เราภิกษุก็ตอบพระพุทธเจ้านะครับอันนี้ผมอาจจะพูดภาษาที่เราใช้กันปัจจุบันเนาะแต่ว่าไม่มีเจตนาลบหลู่พระสูตรนะครับแต่ว่าเพื่อที่จะ ให้การเรียนการสอนการแลกเปลี่ยนของเรา discuss มันราบรื่น มัน smooth อย่างนี้นะ คนแรกก็ พระภิกษุรูปแรกเนี่ยท่านก็ตอบว่าเหมือนคล้ายๆว่า เขาเจริญตลอดคืนหนึ่งและวันหนึ่ง คืนหนึ่งและวันหนึ่งใช่ไหมครับ ก็อาจจะเป็น24ชั่วโมงหรือเปล่าใช่ไหมคืนหนึ่งวันหนึ่ง พอคนที่สองแล้วก็ ตอบในตอนท้ายคล้ายกันนะครับว่าแล้วพึง และพึงมนสิการก็คือทำความรู้สึกอยู่ในใจ ด้วยคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วก็ แล้วพึงทำกิจให้มากหนอ หมายความว่ามนสิการก็คือว่า ท่านพิจารณามรณสติ เป็นเวลาหนึ่งคืนแล้วก็วันหนึ่งคืนหนึ่งแล้วก็วันหนึ่ง พร้อมกับทำความรู้สึก อยู่ภายในใจเกี่ยวกับคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ปฏิบัติ อย่าง อาจจะตั้งใจปฏิบัติอย่างมากนี้ใช่ไหม อันนี้คือหนึ่งคืนหนึ่งนะครับ ท่านที่สองก็ตลอดวันหนึ่ง วันหนึ่งกับคืนหนึ่งอาจจะเมื่อกี้อาจจะเป็นเหมือนคืนหนึ่งด้วยแล้วก็ วันหนึ่งด้วยอาจจะเป็น2 วันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ พอท่านที่สองก็ตอบว่าตลอดวันหนึ่งนะครับ ตลอดทั้งวันตลอดวันหนึ่งเนี่ย คิด เจริญระลึกถึงมนสิการอยู่ในใจเรื่องของมรณสติแล้วก็ปฏิบัติ อันนี้ก็คือมีความละเอียดมากขึ้นนะครับ ถ้าสังเกตยิ่งน้อยยิ่งละเอียดมีความละเอียดมากขึ้น เมื่อกี้2 วัน แต่นี้วันหนึ่ง ก็เกือบจะทุกวันนะครับถ้าผม พิจารณาแล้วก็คือว่า ตลอดวันหนึ่งเนี่ยคือท่านพิจารณาอยู่ตลอดวันอย่างนี้ครับ พอมาท่านที่สามเนี่ย ชั่วขณะฉันบิณฑบาตมื้อหนึ่ง ก็ ไทม์ไลน์เวลาจะสั้นลงใช่ไหมครับ ก็คือเหมือนมีสติเริ่มละเอียดขึ้นแล้ว อุปมาเหมือนการฉันบิณฑบาตมื้อหนึ่งท่านก็ ฉันเสร็จ ก็อยู่ประมาณ10 นาทีหรือ15 นาทีประมาณนี้นะครับ สมมตินะ ก็ท่านก็เจริญมรณสติทุก20 นาที15 นาที พอท่านที่สี่เนี่ยมีความละเอียดมากเลยครับ ท่านใช้คำว่าเคี้ยวคำกินข้าว 4-5 คำท่านก็พิจารณาแล้วอย่างนี้ครับเริ่มไทม์ไลน์เวลาเริ่มหดสั้นลงเห็นไหมครับ ก็หมายความว่าสติในการ เข้าใจว่าสติในการนึกถึงความตายอยู่เนืองนิดเนี่ย ในท่านที่สี่เนี่ยเริ่มมีความละเอียดแล้ว ท่านพิจารณาทุกการเคี้ยวคำข้าว 4-5 คำ คือมันตอนนั้นมันอาจจะยังไม่มีเวลาเป็นตัวเลขอย่าง 24 ชั่วโมงอย่างเราที่แบบตายตัวใช่ไหมครับ ก็เลยกำหนดแทนค่าในการเคี้ยวคำข้าว อันนี้ก็เคี้ยวคำข้าว 4-5 คำเนี่ยท่านก็พิจารณาถึงความตาย ทีนี้พอมาท่านที่ห้าเนี่ย โอ้ ท่านเคี้ยวเพียงคำเดียวท่านก็พิจารณาแล้วอย่างเงี้ยครับเคี้ยวหมดคำแล้วก็อาจจะพิจารณาถึงมรณานุสติ ก็อาจจะเป็นการบ่งบอกถึงไทม์ไลน์เวลาที่เริ่มมีความละเอียดมากขึ้นใช่ไหม เคี้ยวคำข้าวหนึ่งคำก็โอเค ท่านพิจารณามรณสติ พอมาท่านที่หกเนี่ย อันนี้เนี่ยท่านมาแบบ อันนี้เลยนะครับ ลมหายใจเข้าออกเนี่ยท่านพิจารณาตลอดเลย หายใจเข้าออก หายใจเข้าออกท่านก็พิจารณาตลอด สีชมพูนี่คือตอบแต่ละท่านหกท่านเนี่ยก็คือระยะเวลาทำไลน์เวลาที่แตกต่างกันใช่ไหมครับแต่ว่าอันสุดท้ายเนี่ยในพระสูตรเนี่ย ก็จะตอบคล้ายๆเหมือนกันหมดว่า หลังจากไม่ว่าจะพิจารณาเป็น หนึ่งคืนกับวันหนึ่งคืนหนึ่งคืนหนึ่งสี่คำห้าคำอย่างนี้ครับ แต่ว่าสุดท้ายก็คือว่าต่อจากการมนสิการ มนสิการก็คือทำความรู้สึก ทำความแยบคายอาจจะมีโยนิโสมนสิการมาเกี่ยวเนื่องด้วยนะครับแล้วก็ปรโตโฆสะใช่ไหม ในคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่เคยแนะนำอย่างเงี้ยครับ เอามาพิจารณาด้วยแล้วก็ปฏิบัติมากทำจิตให้มากเนาะ อันนี้คือคำตอบของเหล่าภิกษุนะครับทีนี้ เรามาดูคำตอบที่พระพุทธเจ้าตอบกับ <coughs> ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าภิกษุเหล่านี้เป็นผู้ไม่ประมาทอยู่เพราะเจริญมรณสตินะครับอย่างแรงกล้าเพื่อความสิ้นอาสวะทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแลเธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจะเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ จะเจริญอยู่ในมรณสติอย่างแรงกล้าเพื่อความสิ้นอาสวะทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้แล ก็ ไม่ว่า ก่อนหน้านี้ท่านจะ พิจารณาวันหนึ่งคืนหนึ่งหรือคืนหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านก็ จริงๆท่านก็ มันไม่มีคำว่าชื่นชมนะครับแต่ว่าก็กึ่งไปในทางบวกแล้วกันเนาะ positive ว่าโอเคท่านก็ชื่นชมเหล่าบรรดาภิกษุที่ ถือว่าท่านไม่มีความประมาทอย่างเงี้ยครับ พึงสำเนียกอย่างนี้เป็นกรรมยาที่แปลว่าควรระลึกไว้นะครับอันนี้ผมแกะ เพื่อรายละเอียดก็คือพึงสำเนียกเนี่ยเป็นคำกริยาที่แปลว่าควรจะระลึกไว้ควรที่จะตระหนักไว้ใช่ไหมควรที่เอาใจใส่ แล้วก็เป็นคำเตือนสตินะครับเป็นคำอันหนึ่งก็มีความหมายว่าเชิงเตือนสติให้หลักภิกษุต้องโอเค แบบนี้แหละถือว่าเป็นแนวทางในการเจริญมรณสติในทางพุทธศาสนาเราครับ ก็ ไม่ว่าจะยังไงถ้า ฝึกแรกๆอาจจะเป็นวันหนึ่งวันหนึ่งเราอาจจะ ทำงาน แล้วเรานึกขึ้นได้มรณสติวันนี้เราจะตายแล้วเนาะอะไรเงี้ยผมว่าถ้าเช้ามาแล้วเราแบบเช้ามา วันนี้เราอาจจะเป็นวันสุดท้ายของชีวิตของเรานะผมว่าก็เข้าหลักของพระภิกษุรูปแรกใช่ไหมครับไทม์ไลน์มันจะยังอาจจะไม่ต้องถึงขั้นหายใจเข้าออกหายใจเข้าออกแต่ว่าเป็นการ น่าจะไต่ระดับความปราณีของจิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็อาจจะทำให้เรามีสติได้มากขึ้น ผมว่า ช่วงวัยเนี่ยมันน่าจะมีผลต่อการเจริญสติหรือภาวนาด้วยนะครับหมายความว่า อย่างที่เคยบอกตอนที่เราแลกเปลี่ยนกันชั่วโมงก่อนๆที่เราพูดถึงเด็กและเยาวชนใช่ไหมครับ ชั่วโมงไตรลักษณ์ของเด็กและเยาวชนอาจจะยังไม่มากเท่ากับ คนที่อย่างคุณแม่ดารุณี มีอายุระดับหนึ่งชั่วโมงไตรลักษณ์ได้เห็นผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความรักใคร่ผ่านความอะไรเงี้ยมาระดับหนึ่งแล้วเงี้ยครับ การเจริญหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาอาจจะยังไม่ได้ฉุกคิดเรื่องความตายหรืออาจจะบอกว่า ไม่นับถือศาสนาอะไรเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ผมว่าไม่แปลกสำหรับผมนะครับแต่ว่านี่ความเห็นส่วนตัวคือว่า ชั่วโมงไตรลักษณ์เขามันยังน้อย ยัง เห็นความพลัดพรากยังอะไรไม่มากพออะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยผมคิดอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะพิจารณาวันหนึ่ง ทำข้าวหรือพอละเอียดก่อนกินข้าว วันหนึ่ง2 วัน2 ครั้งโอ้ท่านสรรเสริญท่านยกย่องนะครับเนี่ยอันเนี้ยถือว่าท่านโอเคถือว่าเป็นผู้ที่ มีความสำเนียก ระลึกไว้ควรเป็นสิ่งที่ควรระลึกความตายเป็นสิ่งที่ควรระลึกไว้ทุกวันอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นในพระสูตรที่ต่อกันนะครับทุติย มรณสติ เหมือนกับท่าน ยกอุปมานิทัศน์ตามสไตล์ในทางพุทธศาสนาจะยกเรื่องราวบางอย่างที่เปรียบเทียบกับ อาจจะเป็นธรรมชาติรอบตัวใช่ไหมครับอาจจะเป็นเรื่องของ บุคคลหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นเหมือนโฮโลแกรมที่บอกนะครับ เวลานั้นมันไม่มี YouTube หรือสื่อการสอนอย่างเราก็จริงแต่ว่าธรรมชาติรอบตัวเนี่ยพระเจ้าใช้วิธีการอุปมานิทัศน์ ยกเปรียบเทียบขึ้นมาแล้วให้มันสอดคล้องกับคำที่ท่านกำลังจะสอนนี้ครับเป็นวิธีการนั้นของคนโบราณ อุปมาเหมือนคำข้าวอะไรเงี้ยครับอุปมาเหมือนล้อเกวียนอย่างเงี้ยใช่ไหม พอท่านยกบางอย่างขึ้นมามันจะมีภาพมโนทัศน์บางอย่างของคนที่ท่านสนทนาอยู่นี้เขาเรียกวิธีการอุปมานิทัศน์ที่ นักปราชญ์โบราณก็จะชอบใช้บ่อยเอาธรรมชาตินี่แหละมาเป็นเรื่องราวเหมือนกับ ภาพยนตร์ที่เกิดขึ้นอยู่แล้วตามธรรมชาติแต่ว่า ยกเปรียบเปรยขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ก็ ท่านยกเรื่องของกลางวันผ่านไปกลางคืนย่างเข้ามาหรือกลางคืนย่างผ่านกลางวันย่างเข้ามา มีปัจจัยแห่งความตายอยู่มากมายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเหมือนเมื่อกี้ที่แลกเปลี่ยนกับคุณโยมแม่ดารุณีก่อนนะครับคุณแม่นี้ว่า เมื่อก่อนก็ไม่เคยคิดใช่ไหมคุณแม่ว่าแล้วก็พอมาปฏิบัติก็คือมัน ความตายมันไม่สามารถกำหนดได้ว่าลูกจะไปก่อนแม่แม่จะไปก่อนพ่อหรือแม่จะอยู่ที่หลังลูกนี้ใช่ไหมครับ มันออกได้ทุกหน้าเลยมันเป็นอนัตตาใช่ไหมเป็นสิ่งที่ไม่สามารถบังคับบัญชาได้แล้วก็ นอกจากบังคับบัญชาไม่ได้แล้ว มันเป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้อง ได้รับเหมือนกันหมดทุกคนเป็นความเท่าเทียมนะครับเป็นเสรีภาพที่ทุกคนได้มาเท่ากัน ถ้าโลกนี้ไม่มีความตายเลยก็ คนรวยก็จะรวยอย่างนั้นใช่ไหมนักการเมืองก็จะเป็นตำแหน่งอยู่ตำแหน่งนั้นอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้เราจะไปเรื่องการเมืองแล้วอันนี้เราจะข้ามไปนะครับ อันนี้ก็จะยกท่านยกกลางวันกลางคืนขึ้นมาให้คิดใช่ไหมว่า <coughs> ที่เราจะได้ยินนะครับวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้ท่านทำอะไรอยู่ แต่อันนี้เป็นเนื้อของในพระสูตรนะครับ แล้วก็ท่านยกประมาณอุปมาอีกนะครับ ว่าสัตว์ บางทีอาจจะไม่ตายเพราะ อย่างที่เมื่อกี้ที่บอกใช่ไหมครับ อาจจะไม่ตายเพราะโดนรถชนหรืออาจจะด้วยโรคภัย บางทีก็อาจจะถูกงูกัดสัตว์ร้ายกัดแมงป่องตะขาบพัดลมพัดถกล้มเนี่ยครับ อาหารไม่ย่อยหรือธาตุกำเริบ อันนี้เป็นเรื่องที่พระเจ้าท่านยกเพื่อเตือนสติอย่างเงี้ยครับ มันอาจจะมีงูแมงป่องเนี่ยครับท่านยกมาหมดเลยอย่างเงี้ย การตรวจสอบตัวเองก็คือว่าหลังจากพิจารณาถึงความตายอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อแล้วให้สำรวจตัวเองว่า ทำมันเป็นบาปกุศลที่เรายังละไม่ได้ ซึ่งจะเป็นอันตรายแก่เราจะก่อนที่เราจะตายเนี่ย ยังมีอยู่หรือไม่ อันนี้เป็นเนื้อความในพระสูตรนะครับ ท้ายแล้วท่านก็ให้ลองพิจารณาดูว่า ถ้าเอามาใส่กับคำรุ่นใหม่ก็คือว่า ได้ทำความดีบ้างหรือยังอะไรอย่างนี้ใช่ไหม งานวิจัยล่าสุดที่ถ้าใครพอจะตามเรื่องของ BBC ใช่ไหมครับ BBC เนี่ยเขาบอกว่า สภาวะของคนใกล้ตายเนี่ย เขาสังเกตเห็นว่ามันมีลักษณะของสมองอ่ะ มันมีคลื่นแกมมาเพื่อสุดท้ายเล็กที่ปรากฏขึ้นมานะครับ เขาอธิบายว่า ในกรณีที่แบบไม่ได้ว่าโดนรถชนแล้วตึ๊บไปเลยเงี้ย แต่ว่าถ้าอยู่ในเตียงผู้ป่วยใช่ไหมครับ แล้วแบบกำลังหายใจพังงาบพังงาบเนี่ยณช่วงเวลาหนึ่งสภาวะสมองของผู้ป่วย คนไข้ที่มีอาการโคม่าลักษณะที่กำลังจะตายนะครับ ว่ากันว่าคลื่นสมองเนี่ยมันมีลักษณะเป็นแกมมาเลยนะครับ มันแบบขึ้น ถี่เป็นแกมมาแกมมาแกมมาเขาอธิบายว่า เป็นเหมือนการย้อนอดีตคิดเรื่องราวทั้งหมดเลย เป็นภาพมันย้อนอดีตไปว่าทำอะไรมาบ้างมาบ้างมาบ้างนี้นะเพราะฉะนั้นเราจะเคยเห็นคนที่ เคยมีนะครับ บันทึกที่เขาว่าคนที่เขาฆ่าสัตว์อยู่มากๆเนี้ย ฆ่าสัตว์มากๆ จิตภาพเขาอยู่ตอนนั้น สมมุติว่าคนที่อยู่แผงฆ่าสัตว์ ในตลาดนี้ครับ30 ปี สมมติขายมา30 ปี สัมพันธภาพทางชีวิตเขาตื่นมาเขาก็ทุบหัวปลาทุบหัวปลาอย่างนี้ใช่ไหมครับทุบหัวปลาทุบหัวปลา ก็ ไม่แน่ว่าตอนที่สุดท้ายแล้วตัวที่มันฉายมาให้เขาอาจจะเห็นแต่ภาพพวกนี้ไงครับ เพราะว่ามันเป็นพฤติกรรมเคยชินใช่ไหมถ้าอธิบายแบบ เข้ากับยุคสมัยใหม่หน่อย บางคนก็ปรากฏว่ามา เขาเรียกว่าอะไรมาทุบหัวหรือมาเป็น ทำท่าตีไก่ทำท่าอะไรที่คนเคยชนไก่เลยครับ ก็มีนะที่คนเคยฟังคนโบราณเขาว่ามาอย่างนี้ สุดท้ายแล้วท่านบอกว่า พอพิจารณาเห็นแล้วเนี่ย ให้เราเตือนตัวเองอีกชั้นหนึ่งนะครับ ที่แกะมาได้ก็คือว่า แล้วลองเตือนตัวเองดูว่าแล้วได้ทำความดีไว้บ้างหรือยังทำที่เป็นกุศลเนี่ย ได้ทำอะไรไว้บ้างหรือยังอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้เป็นในทุติยะนะครับ เป็นการเตือนสติของพระพุทธเจ้าที่มีในพระสูตร ทีนี้ เมื่อกี้ความตายในลักษณะของพุทธก่อนนะครับ ก็คือความตายลักษณะพุทธเนี่ยมีลักษณะของความไม่สามารถบังคับบัญชาได้เนาะ เป็นความตายที่บอกเป็นความตายในเป็นสิ่งที่ ไม่สามารถมาเตือนได้เนี่ยมัจจุราชไม่สามารถมาเตือนก่อนล่วงหน้าได้ว่าท่านจะตาย พรุ่งนี้นะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็ผมสรุปไว้ก่อนนะครับ ว่าความตายในแบบพุทธเนี่ยมีลักษณะเป็นอนัตตาเนาะไม่สามารถที่จะมาบอกล่วงหน้าหรือบังคับบัญชาได้ แต่ในสมัยใหม่อาจจะวินิจฉัยโรคแล้วก็อาจจะบอกว่าอยู่ได้สัก คนไข้อยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะอะไร อันนี้ก็เป็นเรื่องของยุคสมัยใหม่ แต่ก็ไม่สามารถกำหนดเวลาได้เป๊ะไปอีกว่า พรุ่งนี้กี่โมงใช่ไหมครับ ภายในปีหน้าปีหน้าวันที่เท่าไหร่นี้ใช่ไหม ก็อาจจะเป็นการอนุมานเฉยๆ แต่ว่า โอเค ลักษณะความตายในแบบพุทธเนี่ย มีลักษณะของความไม่อาจบังคับบัญชานะครับ อันนี้ ต่อมาความตายในลักษณะของความ ในพจนานุกรมฉบับปัจจุบันเนี่ย ก็ หมายถึงการสิ้นชีวิตนะครับ การสิ้นสูญของความเป็นอยู่ หรือการ ที่ร่างกายไม่สามารถทำงานได้ต่อไป ตอนผมเรียนนิติศาสตร์เนี่ยเขาก็สรุปว่าความ สภาวะของ ความตายเนี่ย จริงๆก็สมองตายนี่ก็ถือว่าคนไข้นี่ตายแล้วเนาะ สภาวะที่สมองตายเนี่ย ก็ สามารถให้คนไข้ ให้ผู้ที่เป็นทายาทหรือผู้ดูแลอนุบาลเนี่ยครับ ตัดสินใจว่าจะเอายังไงนะจะเอาเขาไว้หรือเขาบริจาคร่างกายได้ในช่วงนี้ให้รีบตัดสินใจใช่ไหมครับ แต่ว่า ในการแพทย์ปัจจุบันก็ถ้าสภาวะสมองตายก็ถือว่าตายอย่างนี้ อันนี้เป็นความหมายในทางพจนานุกรมนะครับ ที่ยกมา เมื่อกี้เนี้ย ต่ออีกหน่อยนึง ผมอาจจะสไลด์สลับกัน ในทุติยัมปิมรณสติใช่ไหมครับ ก็คือว่าท่านถามว่า โอเค ถ้า พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแล้วเนี่ยได้ปฏิบัติหรือยังใช่ไหม อันนี้ก็คือแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ถ้ายังพบว่ามีบาปกุศล ที่ยังรับไม่ได้อยู่ก็ให้ทำความเพียรอย่างยิ่งยวดเพื่อละกุศลเหล่านั้น เหมือนกับที่ เหมือนกับคนที่ถูกศีรษะถูกไฟนะครับไหม้แล้วต้องรีบดับไฟอย่างเร่งด่วน ถ้าพิจารณาแล้วไม่พบว่ามีบาปกุศลและ ที่ยังละไม่ได้ภิกษุนั้นพึงดำรงอยู่ในความปิติปราโมทย์และหมั่นศึกษาในกุศลธรรมทั้งหลายต่อไป ทั้งกลางวันและกลางคืน เมื่อกี้นี้กรณีของคนที่ยังไม่พอพิจารณาได้แล้ว ให้ดูตัวเองใช่ไหมว่าแล้วได้ทำกุศลอะไรบ้างหรือยังกรณีที่ ยังไม่ได้ทำก็ท่านแนะนำว่าโอเค ก็ลองรีบทำซะนะอะไรเงี้ยให้เปรียบเหมือนว่าคนที่ถูกศีรษะไฟไหม้ศีรษะอยู่นะครับ ส่วนกรณีคนที่พอจะโอเคพอจะมีความรู้แล้วเหมือน จริงๆก็อาจจะยกย่อง ถ้าใกล้ตัวที่สุดก็คือเวลานี้กับคุณแม่ดารุณีกับพี่จิรชานะครับเพราะว่า รู้แล้วก็คือเหมือนเป็นการเอามาเพิ่มพูนมาแบบอย่างที่คุณแม่กับพี่จิรชาทำอยู่ก็คือว่า อาจจะมีความรู้เรื่องการปฏิบัติมาอย่างแม่ดารุณีเมื่อกี้แลกเปลี่ยนว่าใช้เวลาก็ปฏิบัติมา10 ปีแล้วใช่ไหม ก็ยังไม่ปล่อยให้ตัวเองประมาทอย่างเงี้ยครับก็หมั่นศึกษาไปเรื่อยๆก็มันรู้แล้วแต่มันยังไม่ตายนี่นะก็เอาช่วงที่เหลืออยู่ก็ รู้แล้วก็รู้เพิ่มพูนไปอีกหรือรักษาสภาวะนั้นไว้ไม่ให้มันลืมอย่างนี้นะครับก็คือการเรียนการศึกษามันก็อยู่ในลักษณะแบบนี้สิกขา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านแนะนำเหมือนกัน ต่อให้รู้แล้วก็ อาจจะปฏิบัติแบบต่อเนื่องนานๆครั้งหรือเป็นการ รักษาสภาวะนั้นไว้ด้วยการศึกษา คำว่าศึกษาเนี่ยจะศึกษาด้วยตัวเองการนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านแล้วก็มาแลกเปลี่ยนการแลกเปลี่ยนกันก็เป็นกัลยาณมิตรธรรมอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ อย่างที่เราแลกเปลี่ยนกันเนี่ยก็บางทีมันอาจจะได้สภาวะธรรมที่ เราอาจจะยังไม่เคยได้ยินได้ฟังจากประสบการณ์ตรงของครูบาอาจารย์ที่มาเรียนด้วยกันนี้ นี่ก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งที่ท่านแนะนำไว้นะครับ <coughs> ทีนี้พอ อันนี้ไปก็ มีพระสูตรที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งครับก็คือว่าสัตว์ทั้งหลายมีความหมาย รู้ในสิ่งที่เรียกขาน เมื่อกี้มันอยู่ในมรณสติครับแต่ว่าอันนี้ผมดูคำว่ามรณสติก็พบอันหนึ่งที่น่าสนใจก็เลยเอามาครับ ท่านบอกว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีความหมายในรูป มีความหมายรู้ในสิ่งที่เรียกขาน ติดอยู่ในสิ่งที่เรียกขานไม่กำหนดรู้สิ่งที่เรียกขาน จึงตกอยู่ภายใต้อำนาจแห่งความตาย ส่วนภิกษุกำหนดรู้สิ่งที่เรียกขานแล้วไม่กำหนด หมายสิ่งที่เรียกขานเพราะสิ่งที่เรียกขานนั้นไม่มีแก่ภิกษุนั้นฉะนั้นเหตุที่จะเรียกขานนั้น ท่านจึงไม่มีสิ่งที่เรียกขานท่านจึงไม่มีนะครับ สิ่งที่เรียกขาน ในที่นี้ก็คือ เป็นเหมือนอาสวะที่มันปรากฏอยู่ภายในนะครับหรือตัวบัญญัติทั้งหมดเลยที่มันเกิดขึ้นใช่ไหม ก็มีสิ่งที่แนะนำสิ่งที่เรียกขานที่ทำจะให้มันดับไปยังไงก็ เมื่อกี้ท่านแนะนำการศึกษานะครับการศึกษาปริญญาในทางพุทธศาสนาที่เราทราบกันนี้ใช่ไหมครับญาตปริญญาเนี่ยครับเป็นเหมือนกับ อุปมาเหมือนการ กำหนดรู้ด้วยความ เหมือนเราต้องรู้โลกของเราก่อนเนี่ยครับญาตปริญญาเนี่ยเป็นเหมือนการตรวจดูสภาวะว่า ความรู้ความอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิด เหมือนต้องรู้จักโลกนะครับผมประมาณอย่างนี้แล้วกันเราต้องรู้จักโลกตัวเองว่าสิ่งที่เป็นทุกข์หรือความ กิเลสที่เราเป็นอยู่มันเป็นยังไงใช่ไหม มันเป็นยังไงมัน เราเป็นโรคอะไรอย่างนี้ครับ ส่วนตีรณปริญญาเนี่ยก็คือพอเรารู้โลกของเราแล้วเนี่ยให้เรากำหนดรู้พิจารณากำหนดรู้ โดยสามัญลักษณะนะครับทำความรู้สึก ไอตัวยาตานี่จริงๆก็เป็นตัว ความเกิดความแก่ความเจ็บแล้วก็ความตายวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยครับ เป็นตัวสิ่งที่จะต้องกำหนดได้เห็นว่าโอเค วันหนึ่งต้องแก่วันหนึ่งต้องตายนะแล้ว เมื่อรู้อย่างนี้แล้วยังจะประมาทยังจะนี่อยู่ไหมก็เข้าไปหาตัวมรณสติแรกนี้ จนอันสุดท้ายเนี่ยคือปหานปริญญาวิปัสสนาภาวนาที่เราเรียนกันเนี่ยครับก็คือพอเรารู้โลกเรารู้ว่ามันเป็นภัยแล้วยังไงแล้วเงี้ยครับ สุดท้ายแล้วเราต้องลงมือทำสักทีหนึ่งครับลงมือปฏิบัติ เพื่อ เข้าถึงความเป็น เขาเรียกว่าอนิจจาใช่ไหมอนิจจสัญญาความเห็นความไม่เที่ยงเห็นความเกิดดับในแง่ถ้าพูดในอภิธรรมก็คือเห็น สภาวะจิตที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไปนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือปริญญาในทางพุทธเรานะครับเราอาจจะต้อง ปริญญา ในทางโลกอาจจะมีตรีโทเอกอันนี้ก็มีตรีโทเอกเหมือนกันนะครับแต่ว่าตรีโทเอกในลักษณะของการต้องเห็นสภาวะที่เกิดขึ้นไปแล้วก็ พยายามลงมือปฏิบัติปหานะให้กิเลสหรืออะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในใจมันดับไปอย่างนี้นะครับ อันนี้มาจากพุทธานุกรมพุทธศาสตร์นะครับฉบับประมวลศาสตร์ประมวลธรรมขออภัย โอเคอันนี้ก็ เป็นเนื้อหาในทางพุทธเรานะครับเดี๋ยว มันมีก่อนที่ผมจะย้อน ไปทางตะวันตก ตามสไตล์นะครับอันแรกก็คือในทางพุทธเราแล้วเดี๋ยวเราจะพูดถึง เรื่องราวที่ มีปรากฏเกี่ยวความตายในทางโลกปัจจุบันที่มันเป็นอยู่ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับแต่ว่า รู้สึกว่าตัวเองพูดคนเดียวมาพอสมควรแล้วเดี๋ยวเราจะลอง วันนี้มีประมาณ3คำถามนะครับ คำถามเนี้ยอยากจะลองฟังจากทุกท่านดูนะครับ ว่าสิ่งใดที่คุณเสียใจถ้ายังไม่ได้ทำหรือ ยังไม่ได้พูดออกไป อาจจะเป็นวันนี้ก็ได้นะครับ เป็นเรื่องราวที่อาจจะยังไม่ตายหรอกครับ แต่ว่า อาจจะ ยังรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เรายังติดค้างบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่นผมเองนะผมเคยทะเลาะกับคุณแม่แรงมากเลยนะครับ แต่เคยพูดไปแล้วแหละ แต่มันก็ยังติด แต่ก็ยังคิดว่า ก็ยังจะอยากจะพูดบางอย่างให้ท่านได้ยินอยู่เนี่ย ซึ่งก็พูด เมื่อวันก่อนก็พูดอยู่เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ อยากจะลองฟังจากครูอาจารย์ว่าสิ่งใดที่ยังรู้สึกเสียใจหรืออยากจะทำหรือยังไม่ได้ พูดออกไปอย่างนี้ครับ เมื่อกี้ถามโยมแล้วเราลองแลกเปลี่ยนกับท่าน พระ